เวลาฝนเต็มฟ้าเนี่ยมันมืดทึบมองอะไรไม่เห็นแต่วันหนึ่งถ้ามันกลั่นเป็นฝนลงมาสักพักเดียวท้องฟ้ามันก็แจ่มใส
ฮะ
เหมือนทุกข์ที่มันเต็มหัวไปหมดเนี่ยบางครั้งมันไม่ไหวจริงเนี่ย
อา
ร้องไปเลยครับ
ปล่อยมันออกไปบ้าง
ร้องเสร็จปั๊บมันก็จะรู้สึกดีขึ้น เพราะคนเรามันผมว่าร้องไห้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเราเกิดมาพร้อมการร้องไห้คือร้องไห้ได้แต่ปาดน้ำตาแล้วก้าวขาสู้ต่อไปครับ แล้วก็คิดถึงไอ้วันคืนดีๆบ้าง
ฮะ
คือบางคนเนี่ยยิ่งเราโฟกัสถึงเรื่องร้ายเรื่องร้ายมันก็ใหญ่
อืม
รดต้นไม้บางต้นเนี่ยแน่นอนรดต้นไหนต้นนั้นก็โต
อืม
ความทุกข์ถ้าเราไปคิดถึงมันมากๆต้นมันก็แผ่ขยาย
อืม
เวลาทุกข์ๆลองคิดถึงเรื่องดีๆบ้างสิครับ
อืม
ทุกคนมีวันที่จบรับปริญญาวันที่แต่งงานวันที่มีลูกคนแรกคุณเอามาใช้ในช่วงนี้บ้าง
อ๋อ
อย่าไปถึงความทุกข์บางทีการยิ้มเข้ามาครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะทำให้รู้สึกว่าเราอยากสู้ต่อไปนะอย่างน้อยเราก็จะมีวันนั้นเพราะทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไป